ไหนลูก
ไฟใส่
ใส่กันนะ
เอาไฟฉาย
ส่องไฟหน่อยส่องไฟฉายส่องไฟหน่อย
มึงไม่ต้องมาคุยกับกู
มึงหยิบมากองมึงหยิบมากอง
ตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพเลยนะ
กูยังไม่คุยหยิบมา
มึงทำตามพี่เขาก่อนดิเดี๋ยวเขา
มึงหยิบมา
ดูเดี๋ยวแม่งพุทธ
ถ่ายอยู่
เอกชื่ออะไร
ชื่อเอกพี่
ชื่อจริง
รัตพงษ์อุ้ยนอง
อันนี้คืออะไร
ยาบ้าเลย
อันนี้คือยาบ้า อันนี้คือ
ยาไอ
อันนี้เท่าไหร่ยาไอเท่าไหร่
2 โลนะ
2 โลยาบ้าเท่าไหร่
15
ไปมาวันที่เท่าไหร่
เขาสีดำ
สีดำกระเป๋าเป้
กระเป๋าเป้สีดำ
แล้วก็
ข้างในนั้นมีอะไรบ้าง
ยาบ้า
ยาบ้าเท่าไหร่
ยาบ้า 30,000
ยาบ้า 30,000 30,000เท่าไหร่
30,000แล้วมีเศษมา 32,000ได้
ประมาณ 32,000 ยาไอเท่าไหร่
ยาไอ2 กิโล
ยาไอ2 กิโล
แล้วก็มีเศษ
เศษเท่าไหร่
ยังไม่
เหรอเองไปเอามาจากไหน
ก็เอามาจากที่นะครับไอ้ พงนะครับ
ไอ้พง แถวไหนอะ
วัดไทรน้อยครับ
แถววัดไทรน้อย
ไทรน้อยหมู่บ้านสวนลุม
เอาแล้ว เองขับรถอะไรไปเอา
ขับคันสีแดงครับ
BM สีแดงจอดไหนพอมาถึงแล้วจอดไหน
จอดที่นี่ครับ
ไม่ใช่เองพอมาปุ๊บเอารถมาจอดไว้ตรงไหน
ครับจอดที่หน้าอู่แล้วผมก็เดินเข้ามา
จอดไว้ข้างหน้าเลย
ครับเดินเข้ามาใช่ป่ะ
เดินเข้ามา
จะลงมาจากรถสีฟ้า
เอาแล้วเป้ยังเอามา เอามาทิ้งไว้ตอนไหนอะ
ผมมาซ่อนตอนนั้นนะครับ
ซ่อนตอนที่ไปเอารถกลับมาแล้ว
ก่อนเอารถ
ก่อนไปเอารถ คือลงรถปุ๊บเองก็ถือเป้เข้ามานี่เลยเหรอ โยนขึ้นไปนี่
มาอยู่สักพักหนึ่งก่อนนั่งอยู่นะแล้วผมก็โยนขึ้นไปนะแล้วก็ชวนไปเอารถ เพราะอย่ามันดึกไงพี่ เอารถกลับมา
ตรงนี้เองซ่อนกี่ครั้งแล้วตรงนี้ เอาตรงๆเลย
ก็ทำเกี่ยวกับรถด้วย ซื้อมาแล้วก็ขายได้
ทำนี่รายได้ดีกว่า
เดี๋ยวรอนายเกษมก่อน
ไม่รอไม่ได้
ไม่รอ
ใช้ห้องเดียว ของทรัพย์ยึดตามพรบ
แต่รถมันยึดเลยไง จากเนี่ย ยังสำโรงใต้
แล้วถึงใต้แล้วก็มาไปต่อที่ เขตนครบาลจรัญสนิทเป็นประมาณรุ่นก่อน อันนั้น100 โลกว่า สั่งให้เอา ยาไอซ์4 กิโล ไปแลกกับยาบ้า
ไอ้พวกนี่คือเราจับอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ชุดยาเสพติดจับ 37,800 เมตรครับ ยาไอซ์2 กิโล 71 กรัม
ตัวนี้อะไรยาบ้า
บ้าครับ คือจริงๆ เมื่อคืนเนี้ยมันไปเอาตัวเนี้ย4 กิโลเข้ามา พอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ตัวเจ้าของเนี่ยเลยให้เอาตัวเนี้ย2 กิโลมาแลกกับยาบ้าทั้งหมด ตัวนี้กำลัง
นี่คืออะไร
ยาไอครับยาไอ
เดี๋ยวเอาไอ้ไปแลกยาบ้า
ใช่ครับ อันนี้เราตรวจค้นเพิ่มที่รถ ตลาดเยอะบิน
นี่อะไร
ยาบ้าครับ
มากไหม
ไม่
ครับแล้วโอนตังค์เท่าไหร่ครับ
เครดิตด้วยครับตอนแรกๆผมตามผมก็ดันตามมาครับ แล้วตอนหลังมันก็โดนจับไปเยอะใช่ไหมผมก็โดนหมดตัวนะครับเขาก็เลยให้เครดิตมา ทีนี้เราขายได้เราก็ทยอยโอนตังค์ไปให้ครับ
แล้วขายที่ไหนส่วนใหญ่สมุทรปราการนี่เหรอ
ไม่เลยครับก็ขายรอบนอกครับสมุทรปราการก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ในบัญชี
ใช่
เมื่อวานดูเมีย รวม
ส่วนไหนทำได้ก็ทำให้หมดนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้ตัวไหน นี่ไม่มี
ตัวนี้คือตัวนี้ครับ
อ๋อ
เป็นตัวที่เราขยายผลไป พออันนี้ พอได้ตัวนี้เราก็ เราขายข่าวต่อ
แล้วนี่อยู่บางบ่อตำแหน่งอะไร
พนักงานสอบสวนครับ